สวัสดีค่ะ ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะคะ วันนี้ก็เป็นวันตรุษจีนเนาะ เดี๋ยว Ladda จะพามาเดินเที่ยวนะคะ เที่ยวชมดอกซากุระเนาะนะคะ ข้างหลัง Ladda ดอกซากุระเพียบเลยนะคะ เดี๋ยวพวกเราไปเดินเล่นกันค่ะ ปีนี้นะคะ ดอกซากุระที่ซินจูเนาะ มันก็จะเป็นดอกซากุระแบบว่า เอ่อ ตัดกิ่งมานะคะ นี่เขาเรียกว่าตอนกิ่ง คือหลายๆที่เลยนะคะ ปีนี้น่าจะเป็นปีแรกที่พวก อ่า ซากุระที่ อ่า ตอนกิ่งมาเนี่ยออกดอก เนื่องจากว่าปีนี้ไต้หวันค่อนข้างที่จะหนาวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดอกซากุระก็จะบานสะพรั่งแบบพร้อมเพรียงกัน คือตรงนี้นะคะเป็นที่แจ้งนะคะ อ่า เขาไม่ให้ เขาไม่ได้บังคับให้เราต้องใส่หน้ากากเนาะ เพราะว่าเรามาถ่ายรูปกันใช่ไหมคะ ถ้าใส่หน้ากากมันก็ไม่เห็นหน้าเราเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นในที่ เอ่อ ในที่ร่มนะคะ เช่นในตัวอาคารอะไรเงี้ย เขาก็บังคับให้ใส่หน้ากากกันนะคะ I want to buy some go back home หน่อยเดี๋ยวดิเดี๋ยวเดี๋ยว I want to buy some.
No, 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 no.
I want to buy some go back home. I told you first before go home.
Okay, go, go. Buy that one lah, buy that one.
This one tulip. I want to buy tulip.
Okay, okay. So this you can grow ah.
เด็กรู้แล้วไหม Ready? Ready? Can you give me
妹妹
that? 点点的那个叫
I put the mask.
三叶是ไหม
Ah.
大吉大利ใช่ไหม
Mm, yeah.
日本日本的橘子。
Oh.
พังพังพังลูลูเท่าไหร่โอ้เรียลี่
Then Daddy Cho give you. Okay, pull out, pull out the thing.
Mommy, I also like this one. I like this one, eh, mommy. Mom.
หลังจากที่เรานะคะเดินชมดอกซากุระนะคะ แล้วก็เดินตลาดนัดกันเสร็จแล้วนะคะ Ladda ก็ได้ชุดใหม่นะคะ ก็เปลี่ยนมันซะเลยเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ